ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงจรสจันทร์ค่ะ หากท่านชอบฟังนิยายหลากหลายแนว อย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ และหากสนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกัน ท่านสามารถสมัครสมาชิกรายเดือน เพื่อรับฟังนิยายจนจบเรื่อง รวมถึงตอนพิเศษที่จะไม่ได้ลงในช่องทางปกติกันได้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องนิยายเสียงจรสจันทร์นะคะ และเพื่อเป็นการปฏิบัติตามกฎของ YouTube ฉากเลิฟซีนทุกฉากขออนุญาตตัดออกนะคะ หากต้องการรับฟังฉบับเต็มแบบ uncut scene สามารถดาวน์โหลดเต็มเรื่องได้ที่ mebmarket.com ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ
บทที่ 14 บุคคลน่าสงสัย คุณตำรวจเห็นไหมคะว่าเขาน่ากลัวแค่ไหน ตอนนี้เพื่อนฉันกำลังฟ้องหย่าเขาอยู่ค่ะ และก็กำลังขอคำสั่งศาลไม่ให้ผู้ชายคนนี้เข้าใกล้ด้วย เพราะเขาชอบซ้อมภรรยาจนเพื่อนฉันเป็นโรคแพนิคต้องหาจิตแพทย์ทุกเดือน ฉันจะทำยังไงได้บ้างคะ ที่จะไม่ให้เขาเข้ามาในหมู่บ้านนี้ได้อีกเพราะไม่รู้ว่าจะเข้ามาทำร้ายฉันกับเพื่อนวันไหน เธอกระซิบอยู่ด้านหลังตำรวจนายนั้น แต่สายตาเย้ยหยันจับจ้องอยู่ที่เปรมมนัสไม่วางตา ยิ่งส่งผลให้อีกฝ่ายโกรธจัดจนหน้าแดงก่ำ และการแสดงออกของชายหนุ่ม จึงยิ่งทำให้ตำรวจรีบเชิญเขาออกไปจากหมู่บ้านในทันที หากเขายังดึงดันจะอยู่ที่นี่ ทางตำรวจก็มีสิทธิ์เชิญเขาไปสงบสติอารมณ์ที่สถานีตำรวจเช่นกัน คุณครับ ในเมื่อเจ้าของบ้านเขาไม่อนุญาตให้คุณเข้าไป คุณก็กลับได้แล้วนะครับ ตำรวจอีกนายเอ่ยอย่างประนีประนอม เพราะเห็นว่าชายหนุ่มเริ่มโมโหจนหน้าแดงก่ำไปถึงลำคอแล้ว เปรมนัสกำหมัดแน่นอย่างอดทนอดกลั้นไม่ให้ระเบิดอารมณ์ออกมาตอนนี้ เขาย่อมรู้ดีว่าหากตนยังรั้นจะอยู่รอพริมา เรื่องคงเลยเถิดใหญ่โตเป็นแน่ เพราะงานนี้มีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้อง และหากเรื่องนี้รู้ไปถึงหูทีมทนายที่ว่าความให้เขาคงเป็นเรื่องใหญ่ เขาต้องถูกทนายต่อว่าเป็นแน่ เพราะช่วงนี้ทนายของเขาห้ามไม่ให้เขามาพบกับพริมา จะได้ไม่ให้อีกฝ่ายใช้เรื่องที่เขาระรานมาเป็นข้อได้เปรียบในการตัดสินคดี ซึ่งตอนนี้เขามองออกว่าทนายความชุดนี้ไม่อยากว่าความให้เขาแล้ว เพราะรู้ผลตัดสินดีว่ามีแต่แพ้กับแพ้ แต่ที่เขาจำเป็นต้องมาพบพริมาให้ได้ นั่นเป็นเพราะยายตัวแสบนั่นเอาทองคำและของมีค่าที่เก็บไปไว้จนเกลี้ยง ทองรูปพรรณเอ่ยนาฬิกาเรือนแพงทั้งหลายแหล่เอ่ยพริมาเล่นขนไปจนหมด ไม่เหลือไว้แม้แต่อย่างเดียว เงินในบัญชีที่เปิดไว้ร่วมกันตอนแต่งงานใหม่ๆเขาก็ไม่สามารถถอนออกมาใช้ได้เพราะต้องเซ็นยินยอมทั้งสองฝ่าย เขาจึงใช้ได้แต่เงินในบัญชีของตนซึ่งตอนนี้ก็ร่อยหรอลงไปทุกทีแล้วเพราะต้องเอามาจ่ายเป็นค่าทนายความเสียส่วนใหญ่ ไหนจะค่าเช่าคอนโดค่าผ่อนรถหรูคันนี้อีกและที่สำคัญตอนนี้เขากำลังตกงานผู้บริหารเพิ่งบีบให้เขาเซ็นใบลาออกเมื่อวานนี้เอง ทั้งยังเป็นการยินยอมลาออกเองโดยไม่ต้องได้รับเงินชดเชยอีกด้วย คิดแล้วก็เจ็บใจชะมัด ก็ได้ผมกลับก็ได้ แต่อย่าคิดว่าเขาจะยอมแพ้ เขาจะต้องมาอีกแน่นอนเขาจะมาดักซุ่มรอเจอพริมาที่หน้าหมู่บ้านทุกวันจนกว่าจะได้เจอตัวของมีค่าที่เธอขโมยเอามาเขาเป็นคนหาเงินมาซื้อทั้งนั้นพริมาไม่ได้ทำงานทำการอะไร วันๆได้แต่เลี้ยงลูกอยู่บ้านจะมีปัญญาเอาเงินที่ไหนไปซื้อพวกนั้นเป็นสมบัติของเขาเธอไม่มีสิทธิ์ได้ไปแม้แต่อย่างเดียวเปรมนัสขับรถออกไปอย่างฉุนเฉียวจนเสียงล้อรถบดถนนดังลั่นไม่เกรงใจใครครั้นเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายไปแล้วอาริสาจึงรีบพูดกับพนักงานรักษาความปลอดภัยในตอนที่ตำรวจทั้งสองนายยืนอยู่ด้วย ทันทีว่า พี่คะ ถ้าปริ้นรูปเขาแล้วเอาแปะไว้ที่ป้อมยามเพื่อให้พวกพี่จำหน้าเขาได้ เวลาเขามาจะได้ไม่ต้องให้เขากลับเข้ามาที่นี่อีก จะสามารถทำได้ไหมคะ เขาเป็นตัวอันตรายจริงๆนะคะ ตอนนี้เพื่อนฉันกำลังฟ้องศาลไม่ให้เขาเข้าใกล้อยู่ค่ะ และฉันก็มั่นใจว่าเขาจะต้องมารังควานอีกแน่ ประโยคหลังเธอหันไปพูดกับตำรวจทั้งสองนายทำได้ครับลูกบ้านมีสิทธิ์เต็มที่เพราะถ้าถูกรบกวนจากคนอื่นจนรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย ก็สามารถเอารูปมาติดไว้ที่ป้อมทั้งสองที่ได้เลยครับรปภ.ของหมู่บ้าน ชี้ไปทางป้อมยามทั้งสองแห่ง คือทางเข้าหมู่บ้านจากหน้าถนนกับทางเข้าฝั่งชายหาด คุณผู้หญิงเมมเบอร์โต๊ะทำงานผมไว้ได้เลยนะครับ ถ้าผู้ชายคนนั้นเขามาอีกก็โทรแจ้งผมได้โดยตรงได้เลยผมจะรีบมา เมื่อได้ยินตำรวจบอกอย่างนั้น อาริสาจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดหมายเลขของสถานีตำรวจเอาไว้ในเครื่องทันที หลังจากพนักงานรักษาความปลอดภัยกับตำรวจกลับไปแล้ว อาริสาจึงไขกุญแจรั้วเข้าบ้าน แล้วปิดบ้านล็อกไว้อย่างแน่นหนา จากนั้นส่งรูปที่แคปเอาไว้จากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านไปให้พริมาเพื่อให้อีกฝ่ายใช้เครื่องพิมพ์ของรีสอร์ทพิมพ์ภาพออกมาแจกจ่ายให้กับป้อมยามของหมู่บ้าน เสร็จเรียบร้อยจึงโทรศัพท์ไปหาเพื่อนยายพาย ตอนเลิกงานน่ะแกไม่ต้องกลับทางหน้าหมู่บ้านนะ เดินเลาะหาดเข้าทางด้านหลัง วานให้เอ็มหรือใครก็ได้เดินมาส่ง เพื่อความปลอดภัย เพราะฉันมั่นใจว่าไอ้ห่านั่นน่ะมันไม่ยอมจากไปง่ายๆแบบนี้หรอก แกไม่เป็นอะไรใช่ไหมทราย เขาไม่ได้ทำอะไรแกใช่ไหม พริมาถามเสียงสั่น ไม่เป็นไร มันคงไม่กล้าด้วยแหละ เพราะมีตำรวจอยู่ ข้างบ้านก็แอบดูกันเยอะ ขืนมันยังกล้าทำ ก็ยิ่งมีหลักฐานให้มันเสียเปรียบฝั่งเรานะสิ แต่ที่ฉันไม่เข้าใจ ก็คือมันจะมารังควานแกอีกทำไมวะ อาริสาไม่เข้าใจในจุดนี้ เพราะเปรมนัสเองก็คงรู้ดีอยู่แล้ว ว่าอย่างไรเสียศาลก็ต้องมีคำสั่งให้หย่าแน่นอน เธอไม่เชื่อหรอกว่า คนเห็นแก่ตัวแบบนั้นจะรักพริมาแล้วมาตามง้อขอคืนดี เรื่องจะแย่งลูกไปเลี้ยงยิ่งเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ไม่แน่นะ หรือมันอยากเอาน้องพีทไปเลี้ยงเสียเอง ข้อนี้ก็ไม่น่าเป็นไปได้ ผู้ชายอย่างเปรมนัสดูทรงแล้วไม่เหมาะจะเป็นบิดาให้มนุษย์คนไหนทั้งนั้น ฉันคิดว่าฉันพอจะรู้สาเหตุ แต่เอาไว้ไปคุยกันที่บ้านดีกว่า คุยตรงนี้ฉันไม่สะดวกน่ะ เสียงพูดของพริมาฟังดูก้องก้องคล้ายว่าใช้มือป้องปากตอนพูด อาริสาจึงเข้าใจทันทีว่าข้างตัวพริมามีคนอื่นอยู่ด้วย โอเค แล้วค่อยคุยกัน งั้นแค่นี้นะ หญิงสาวกดวางสาย แล้วเอนตัวลงนอน เหยียดหลังบนโซฟาตัวยาว ตั้งใจว่าอีกสักพักจะไปเอารถที่จอดไว้ริมทางเท้า เข้ามาจอดไว้ในบ้าน เพราะของที่ซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตยังอยู่ที่กระโปรงหลังรถอยู่เลย เธอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเข้าเฟซบุ๊กที่มีเพื่อนอยู่แค่ไม่กี่คน และคงเพราะความเคยชินที่เข้าเฟซบุ๊กทีไร อาริสาต้องแอบเข้าไปส่องเฟซบุ๊กส่วนตัวของชลธีเกือบทุกครั้ง แต่ครั้งนี้เธออดแปลกใจไม่ได้ เมื่อเห็นว่ารูปโปรไฟล์ของเขาเปลี่ยนจากรูปแก้วสุราเป็นสีดำทั้งผืน กระทั่งเลื่อนลงมาอ่าน status ที่เพื่อนฝูงของเขาโพสต์เอาไว้ที่หน้าไทม์ไลน์อาริสาจึงเข้าใจทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น พ่อพี่ครามเสียแล้วเหรอ เป็นไปได้ยังไง บิดาของชลธีในความทรงจำของเธอเป็นชายวัยเกษียณที่แข็งแรงและดูอ่อนกว่าวัยกว่าคนในรุ่นเดียวกันมาก เพราะท่านดูแลร่างกายเป็นอย่างดี เธอยังเคยแซวชลธีบ่อยๆเลยว่า บิดาสุดแสนจะคลีน แต่บุตรชายกลับถนัดคลีนแต่ขวดเหล้า เพราะมีเท่าไหร่ก็ดื่มเรียบจนเหลือแต่ขวดเปล่า งั้นตอนนี้พี่ครามก็อยู่พิจิตรนะสิ เธอควรส่งข้อความไปแสดงความเสียใจกับเขาดีไหมนะ อาริสาตัดสินใจสลับเฟซบุ๊กไปใช้อันเดิม จัดการปลดบล็อกแฟนเก่าอย่างชลธี แล้วส่งข้อความไปแสดงความเสียใจต่อเขาผ่านทางกล่องข้อความ เพราะอย่างน้อยเมื่อครั้งที่ยังคบหากัน บิดามารดาและพี่สาวของเขาก็ดีกับเธอมาก หากจะให้ทำเมินเฉยไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ทั้งที่รู้ข่าวแล้วก็คงไม่ดีกระมัง เพิ่งรู้ข่าวว่าพ่อพี่ครามเสียแล้ว ทรายเสียใจด้วยนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ ที่คงไปร่วมงานศพไม่ได้ หญิงสาวรู้ว่าตอนนี้ชลธีคงยังไม่มีเวลาอ่านข้อความ เพราะเขาน่าจะกำลังยุ่งอยู่กับงานศพของบิดา เธอจึงอดเลื่อนขึ้นไปอ่านข้อความเก่าๆที่เธอกับเขาเคยใช้ส่งหากันไม่ได้ ทว่าอ่านไปอ่านมาน้ำตาก็ไหลโดยไม่รู้ตัว ระยะเวลา3 ปี บางคนอาจจะบอกว่าไม่นาน แต่ความทรงจำระหว่างกันกลับมีมากมายมหาศาล เกินกว่าที่จะลืม หรือลบออกไปให้หมดจากหัวใจและสมอง อีกทั้งอาริสารู้ดีว่าเธอไม่มีวันลืมผู้ชายที่ชื่อชลธี ตราบใดที่ตนยังมีลมหายใจ เพราะเขาเป็นผู้ให้ของขวัญอันแสนล้ำค่ากับเธอ เจ้าตัวน้อยที่นอนนิ่งอยู่ในครรภ์ ชลธีเป็นพ่อของลูกเธอ เธอจะลืมเขาได้อย่างไร หญิงสาวยิ้มอ่อนโยน ขณะลูบท้องอย่างแผ่วเบา ทนุถนอม พลางเอ่ยขึ้นว่า ลูกแม่ ตอนนี้คุณปู่ของหนูไปอยู่บนสวรรค์แล้วนะลูก แต่หนูก็ยังมีคุณตาคุณยาย แล้วก็น้าซีอยู่นะ ส่วนคุณย่ากับป้าครีมที่อยู่พิจิตร ตอนที่หนูโตขึ้นแล้ว ได้เจอคุณพ่อ หนูอาจจะได้เจอพวกท่านก็ได้ อาริสาถอนหายใจแผ่ว กดปิดกล่องข้อความที่เคยแชทกับชลธีแล้วจัดการบล็อกเขาไว้อีกครั้ง จากนั้นจึงสลับ ID มาใช้เฟซบุ๊กใหม่ที่มีเพื่อนอยู่เพียงไม่กี่คน ตกลงมันมารังควานแกทำไมยายพาย เล่าสิ อาริสาเค้นถามพริมาด้วยน้ำเสียงอู้อี้ เพราะมือก็จิ้มไส้กรอกอีสานที่เพื่อนซื้อมาฝากเข้าปากเคี้ยวไปด้วย ตาก็มองแต่ภาพของเปรมนัสที่พริมาพิมพ์ออกมาจากออฟฟิศที่รีสอร์ท แกจำได้ใช่ไหมที่ฉันเคยบอกว่าฉันขนของมีค่าอย่างพวกทองกับนาฬิกาแพงๆของเขามาหมดเลยอะ เงินสดที่มีติดบ้านฉันก็เอามาทั้งหมด แต่ไม่ได้เอาสมุดบัญชีมาเพราะรู้ว่าเอามาก็ใช้ไม่ได้พริมาพูดแค่นี้อาริสาก็เลิกคิ้วขึ้นเบิกตากว้างรีบเคี้ยวอาหารในปากแล้วกลืนอย่างรวดเร็ว แกอย่าบอกนะว่าไอ้ห่านั่นน่ะ มันมาหาแกเพื่อมาทวงของคืน ตายตายโคตรหน้าไม่อายเลยว่ะอาริสาเบะปากอย่างรังเกียจ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้แหละเพราะหากตีเป็นเงินก็หลายแสนอยู่นะแก โดยเฉพาะนาฬิกาน่ะมีเรือนหนึ่งที่แพงมากเขาผ่อนบัตรเครดิตอยู่เป็นปีเลยนะแต่ฉันก็เอาติดมือมาด้วยเพราะตอนนั้นไม่รู้ว่าถ้าออกจากบ้านมาแล้วต้องหาเงินจากไหน ทำดีมากค่ะคุณพริมา อาริสาปรบมือให้เพื่อนก่อนเอ่ยขึ้นว่าฉันว่านะที่มันอยากทวงคืนก็เพราะมันคงกลัวว่าของพวกนั้นจะกลายเป็นสินสมรสแล้วต้องแบ่งให้แกครึ่งหนึ่งด้วยมั้ง ก็ไม่แปลกหรอกเพราะเป็นเงินของเขาที่ซื้อทั้งหมดอยู่แล้วฉันไม่ต้องออกเงินเลยสักบาทพริมายิ้มเจื่อนพลางก้มหน้าหลุบตาลงมองบุตรชายที่นั่งเล่นของเล่นอยู่บนพื้น แล้วไงอ่ะสินทรัพย์ที่เกิดขึ้นระหว่างจดทะเบียนสมรสให้ถือเป็นสินสมรสอย่ะ เพราะฉะนั้นต่อให้เป็นเงินแกหรือเงินมันถ้าหย่ากันของพวกนั้นก็ต้องหารครึ่งอยู่ดี นี่มันอยากชิงทวงคืนเอาไปก่อนก็เพราะมันไม่อยากแบ่งให้แกนั่นแหละ เฮงซวยไม่มีใครเกินจริงๆผู้ชายคนนี้นี่สงสัยที่มันไปกล้าไปดักเจอแกที่รีสอร์ทก็คงเพราะเห็นว่าที่นั่นคนเยอะก็เลยไม่กล้าละมั้งถึงได้มาดักที่หมู่บ้านแทน ส่วนไอ้เรื่องรู้ที่อยู่พวกเราอ่ะ ไม่ต้องเดาก็รู้ว่าทนายฝั่งเขาก็คงสืบหาไว้เหมือนกันนั่นแหละ ฮ่าพ้นจากไอ้เวรนี่ได้เมื่อไหร่แกต้องไปทำบุญรดน้ำมนต์ล้างเสนียดจันไรหน่อยนะ ด่าเสร็จก็จิ้มอาหารเข้าปากเคี้ยวตุ้ยตุ้ย พริมาเงยหน้าขึ้นยิ้มให้เพื่อน ขอบใจแกมากเลยนะทราย ถ้าวันนั้นไม่มีแก ป่านนี้ฉันกับลูกก็คงตกนรกซ้ำซากอยู่ที่เดิมนั่นแหละ แกเชื่อไหมว่า ครั้งหนึ่ง ฉันเคยเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนสนิทอีกคนฟัง มันก็เอาแต่บอกว่าให้ฉันหนี อย่าไปยอม ให้ไปแจ้งตำรวจนั่นนี่ ฉันโดนซ้อมมาขนาดนั้น คิดหรือว่าฉันจะไม่เคยทำ ฉันเคยพาลูกหนีกลับบ้าน แต่พ่อกับแม่ฉันก็ไม่ได้เข้าข้างฉันเลย กลับพาฉันมาส่งให้พี่เปรมเองซะอีก แล้วผลเป็นไง สุดท้ายฉันก็โดนตบจนไข้ขึ้น ขณะที่เล่า สีหน้าของพริมาไม่มีร่องรอยของความโศกเศร้าเสียใจ มีแต่ความสงบนิ่ง ราวกับคนที่เคยผ่านความเป็นความตายมาแล้ว ปลดปลงกับทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อนฉันคนนั้นน่ะ พอรู้เข้าก็บ่นให้ฉันอีกว่าจะโง่กลับมาทำไม ฉันขี้เกียจอธิบาย เพราะคนที่ไม่เคยเจออย่างฉันน่ะ คงไม่เข้าใจหรอกว่าฉันต้องเจอกับอะไรบ้าง ให้ฉันหนี แล้วฉันจะหนีไปไหน ฉันไม่มีที่ไป แม้กระทั่งบ้านตัวเองก็กลับไม่ได้ เงินก็ไม่มี ลูกก็ยังเล็ก แจ้งตำรวจไปก็เท่านั้น พี่เปรมเขาภายนอกดูภูมิฐาน พูดอะไรออกไป ตำรวจก็เชื่อ ก็เลยไม่สนใจจะทำคดีให้ บอกแต่ให้ฉันกลับบ้าน ไปปรับความเข้าใจกับสามี เพื่อนฉันมันไม่เคยมาเห็นด้วยตา ไม่เคยเจอกับตัวเอง มันก็พูดได้ว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ อีกอย่างมันมีคนให้พึ่งพา แต่ฉันไม่มี แม้แต่เพื่อนบ้านยังไม่มีใครกล้ายุ่งเลย แต่ฉันก็เข้าใจเขาแหละว่า ไม่มีใครอยากมายุ่งเรื่องผัวเมียหรอก นับจากวันนั้น ฉันก็เลยไม่เคยโทรไปปรับทุกข์ให้เพื่อนคนนั้นฟังอีก แต่กับแก ทั้งที่เราเพิ่งรู้จักกันได้ไม่กี่ปี แกกลับกล้ายื่นมือมาช่วยฉัน อาริสายิ้ม พูดตามตรงนะ ว่าตอนนั้น ฉันก็เดิมพันกับตัวเองไม่เหมือนกันแหละ ว่าแกจะรับความช่วยเหลือจากฉัน หรือจะกลับไปคืนดีกับแฟน พี่ครามยังพูดเลยนะว่า หวังว่าพวกเราจะไม่ต้องกินอาหารหมานะ พริมาหัวเราะเบาๆ ฉันจะทำอย่างนั้นได้ยังไง โอกาสมาอยู่ตรงหน้าแล้วแท้ๆ ฉันก็ต้องหาทางหนีให้ได้สิ อาริสาพยักหน้าช้าๆ มันก็จริงอย่างที่แกว่าแหละ เรื่องบางเรื่อง ถ้าเราไม่เจอกับตัว เราก็จะไม่มีวันรู้เลยว่า ความจริงมันเป็นยังไง เพราะขีดจำกัดและความจำเป็นของแต่ละคนน่ะ มันไม่เหมือนกัน ก็เหมือนคนที่ตกงาน ยังหางานทำไม่ได้ คนภายนอกก็จะมองว่าทำไมไม่ไปทำนั่น ทำนี่ ทำไมไม่ลองหาของมาขายตามตลาดนัด ขายได้นิดๆหน่อยๆ ก็เงินทั้งนั้น โถ คิดว่าง่ายหรือไงวะ ไหนเงินลงทุนล่ะ ค่าเช่าแผงอีก หรือต่อให้ไลฟ์สดขายที่บ้าน ก็ต้องลงทุนกับสินค้าอยู่ดีปะ แล้วบางคนก็มีเงินอยู่จำกัด ถ้าแบ่งเงินเก็บส่วนหนึ่งไปลงทุนหาของมาไลฟ์ขาย แล้วเกิดขาดทุน ขายไม่ได้ขึ้นมาจะทำยังไง สมัยนี้จะขยับตัวทำอะไรแต่ละที คิดแล้วคิดอีก พริมาถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เอ่ยว่า ว่าแต่ ทำไมคอนโดของพวกเรายังขายไม่ได้อีกนะ ของฉันนี่ นายหน้าเขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาสนใจ ตอนนี้กำลังทำเรื่องกู้กับแบงก์อยู่ รอลุ้นว่าจะผ่านหรือเปล่า อาริสา ยิ้มราวกับว่าคอนโดมิเนียมห้องนั้นขายได้แล้ว พริมาจึงมองเพื่อนด้วยความอิจฉา พลางพูดว่า ดีจัง ทำไมของฉันไม่มีคนมาสนใจบ้างเลย หรือว่าเป็นเพราะมีเสนียดจันไรอย่างพี่เปรมมาอาศัยอยู่นานเกินไป ห้องมันเลยเป็นอัปมงคล อาริสาได้ยินเพื่อนพูดอย่างนั้น ก็ขำก๊ากขึ้นมาทันที เพราะนานทีปีหนจะได้ยินพริมากลด่าเปรมนัสแบบนี้สักครั้ง บรรยากาศในบ้านของชลธีเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ชายหนุ่มนั่งกุมมือมารดาอย่างปลุกปลอบอยู่ในห้องรับแขก ตั้งแต่เขากลับมาถึงบ้าน ท่านก็เอาแต่ร้องไห้ไม่หยุด บิดาจากไปอย่างกระทันหันเกินไป ไม่มีใครเตรียมตัวเตรียมใจกับเรื่องนี้มาก่อน เพราะแต่ไหนแต่ไรมา บิดาท่านเป็นคนแข็งแรง นานทีปีหนจึงจะป่วยสักครั้ง บุพการีของชลธีเป็นข้าราชการบำนาญทั้งคู่ บิดาเป็นอดีตผู้พิพากษา มารดาเคยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดพิจิตร เมื่อเกษียณแล้วจึงใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุข เพราะทั้งบุตรสาวบุตรชายต่างก็มีหน้าที่การงานที่มั่นคง แม่ไม่เป็นอะไรแล้วลูก ครามไปนอนสักหน่อยเถอะ ตั้งแต่มาถึงก็ยังไม่ได้นอนเลยไม่ใช่เหรอ กว่าจะไปวัดอีกทีก็ตอนเย็น แม่ว่าไปนอนสักตื่นดีกว่านะ ผู้เป็นมารดาใช้ทิชชู่ซับน้ำตาพลางกลั้นสะอื้น สูดลมหายใจเข้าลึก เพราะไม่ต้องการให้บุตรชายเป็นกังวลเกี่ยวกับตนมากเกินไป ให้นอนตอนนี้ก็ไม่หลับหรอกแม่ ให้ครามอยู่เป็นเพื่อนแม่ดีกว่า เขาไม่รู้สึกง่วงเลยสักนิด ในอกตอนนี้ทั้งวูบโหวง ทั้งจุดจนตื้อไปหมด ทั้งยังไม่รู้สึกหิวด้วย คราม เพื่อนมาหาแน่ ชลธารเดินเข้ามาในห้องรับแขก ชายหนุ่มจึงลุกขึ้นเดินไปหน้าบ้าน เห็นเพื่อนซี้ทั้ง3คนยืนอยู่หน้าประตู โดยมีอรรถวิทย์เป็นคนถือพวงหรีดในนามบริษัท ชลธีจึงให้เพื่อนนำพวงหรีดมาไว้ในบ้านก่อน ตอนเย็นค่อยนำไปไว้ที่วัด ขอบใจมากกว่าเพื่อน อุตส่าห์มาตั้งไกล ชลธียิ้มให้เพื่อนสนิท ก่อนจะพาทั้ง3คนไปนั่งเล่นที่สวนหลังบ้าน เพราะตรงนั้นจะมีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา และมีลมพัดตลอดเวลา อาทิตย์หน้ามึงลาทั้งอาทิตย์เลยใช่ปะ ภัทรพลเอ่ยถาม ชลธีจึงพยักหน้าตอบ บอกพี่พศไว้แล้ว ลากับทางฝ่ายบุคคลไว้แล้วด้วย ไปทำงานอีกทีก็จันทร์หน้าเลย เผาวันเสาร์หน้าใช่ไหม รัฐภูมิเป็นฝ่ายถามบ้าง เรื่องงานคงต้องฝากให้พวกมึงช่วยดูก่อนละกัน ชลธีถอนหายใจแผ่ว สีหน้าแววตาอิดโรยอย่างเห็นได้ชัด นี่มึงได้นอนหรือยังเนี่ย อรรถวิทย์เห็นสีหน้าของเพื่อนก็พอรู้ว่าตั้งแต่มาถึงพิจิตรชลธีคงยังไม่ได้พักผ่อนเป็นแน่ ยังเลย นอนไม่หลับวะ เมื่อวานขับรถจากปราณบุรีกลับเข้ากรุงเทพ เอารถที่เช่ามาไปคืน แล้วก็กลับไปบ้าน เก็บเสื้อผ้าแล้วก็ขับมานี่เลย มาถึงตอน5 ทุ่มนิดๆ จัดการนั่นนี่อะไรเสร็จก็เช้าพอดีเลยขี้เกียจนอน ทรายยังไม่รู้ใช่ไหม ทั้งเรื่องที่มึงไปเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆกับเรื่องพ่ออ่ะ ภัทรพลถามเบาๆ ชลธีเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย มองหน้าเพื่อนทุกคน แล้วพูดเสียงเบาว่า พวกมึงห้ามบอกแม่กับครีมนะ เรื่องที่กูกับทรายเลิกกันน่ะ กูยังไม่ได้บอกที่บ้าน เมื่อวานแม่กูถาม กูบอกว่าทรายไปทำงานต่างจังหวัด ก็เลยไม่ได้มางานศพพ่อ เพื่อนทั้ง3คน หันมองหน้ากันอย่างรู้ใจ โดยไม่ต้องพูดอะไรมาก การที่ชลธีเอ่ยออกมาแบบนี้ ย่อมหมายความว่า ไอ้เพื่อนตัวดีของเขา คิดจะกลับไปตามง้อ ขอคืนดีกับแฟนเก่าเป็นแน่ แต่จะเอ่ยหยอกล้อตอนนี้คงไม่เหมาะ เพราะเพื่อนยังอยู่ในอารมณ์โศกเศร้า จากการสูญเสียบิดา ระหว่างที่แต่ละคนต่างนั่งเงียบ ชลธีได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เขารู้ว่ามีข้อความจากเพื่อนฝูง และคนรู้จัก ส่งมาแสดงความเสียใจด้วยมากมาย แต่เขาไม่ได้ตอบใครกลับไปเลยสักคน และแทบไม่ได้เปิดอ่านด้วยซ้ำเพราะเขายุ่งมากจริงๆ ชายหนุ่มเปิดดูกล่องข้อความ มีคนมาส่งข้อความทิ้งเอาไว้รวม20กว่าคน แต่เขายังไม่ได้เปิดอ่าน กะไว้ว่ามีเวลาว่างและอยู่ในอารมณ์ที่จะพูดคุยกับคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติหรือเพื่อนสนิทได้ คอยเปิดอ่านแล้วไล่ขอบคุณไปทีละคนแต่แล้วข้อความจากใครคนหนึ่งก็ทำให้เขาถึงกับเบิกตากว้างและรีบกดเข้าไปอ่านทันที เพิ่งรู้ข่าวว่าพ่อพี่ครามเสียแล้วทรายเสียใจด้วยนะคะ ขอโทษด้วยค่ะที่คงไปร่วมงานศพไม่ได้ เฮ้ย ทราย inbox มาหากูด้วยว่ะ ส่งมาเมื่อวาน ชลธีบอกเพื่อนอย่างตื่นเต้นแต่แล้วก็ต้องถอนหายใจแผ่ว เพราะเขาไม่สามารถตอบกลับไปได้เนื่องจากอาริสาบล็อกเขาเอาไว้ตามเดิม ทรายรู้เรื่องพ่อด้วยเหรอ รัฐภูมิถามยิ้มยิ้มชลธีจึงตอบไปว่า คงรู้แล้วล่ะทรายส่งข้อความมาแสดงความเสียใจ แล้วก็ขอโทษที่ไม่ได้มางานศพ โป๊เชะ งั้นก็หมายความว่า น้องทรายเขาต้องคอยส่องเฟซมึงตลอดแน่นอนถึงได้รู้ความเคลื่อนไหวของมึงด้วย แต่น่าจะใช้เฟซบุ๊กอื่นที่ไม่ใช่ชื่อเดิมคงสมัครใหม่แน่ๆรัฐภูมิมั่นใจในความคิดของตน ขณะที่ชลธีเริ่มวาดแผนการบางอย่างอยู่ในหัว เอาไว้เสร็จธุระเรื่องงานศพบิดาแล้วเขาค่อยลุยเรื่องเธอต่อ ตลอด 2-3 วันที่ผ่านมานี้พริมาใช้เส้นทางเดินเลียบชายหาดในการไปทำงานที่รีสอร์ทแทนการออกไปทางถนนใหญ่เพราะพนักงานรักษาความปลอดภัยมาแจ้งให้ทราบทุกเช้าว่ามีรถยนต์หรือบุคคลน่าสงสัยตามภาพถ่ายมาดักซุ่มรออยู่บริเวณใกล้ทางเข้าหมู่บ้าน ซึ่งรปภ.จะแอบถ่ายรูปเก็บเอาไว้ทุกครั้งแล้วส่งให้กับทางอาริสาและพริมา เผื่อว่าจะใช้รูปเหล่านั้นในการแจ้งความดำเนินคดีว่าถูกอีกฝ่ายตามรังควาน เช้าวันนี้อาริสาเดินเป็นเพื่อนพริมาไปที่รีสอร์ทด้วย ขณะเดินผ่านซอย 11 หญิงสาวอดหันไปมองบ้านหลังที่ติดกับบ้านตนไม่ได้ ป้ายที่เคยติดไว้ ว่าให้เช่าถูกนำออกไปแล้วแสดงว่ามีคนมาอยู่จริงตามคาด แต่น่าแปลกที่เธอแทบไม่เคยได้ยินเสียงหรือความเคลื่อนไหวของคนในบ้านเลย ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน หลังบ้านเรามีคนมาอยู่แล้วจริงๆด้วย แต่ฉันไม่เคยได้ยินเสียงอะไรเล็ดรอดออกมาจากบ้านหลังนั้นเลย อาริสาเปรยขึ้นขณะละสายตาจากบ้านในซอย11เขาอาจจะมาอยู่แค่เสาร์อาทิตย์ก็ได้มั้ง หรือไม่ก็คงเริ่มมาอยู่เดือนหน้า พริมาหันไปมองแค่ครู่เดียวก็หันกลับมาตามเดิม ก็จริงของแก คงเริ่มมาอยู่เดือนหน้ามั้ง อาริสาปัดเรื่องเพื่อนบ้านคนใหม่ออกจากหัว แล้วถามพริมาว่า แกโอเคไหมยายพาย กลัวมันใช่ไหม เธอจะพอเดาคำตอบได้ เพราะตั้งแต่พริมารู้ว่าเปรมนัสตามมาถึงบ้าน ก็เริ่มวิตกกังวล และหวาดระแวงไปทุกอย่าง แม้กระทั่งพนักงานส่งพัสดุมากดออดหน้าบ้าน พริมาก็ยังหน้าซีดเผือดด้วยความหวาดกลัว ฉันยอมรับว่ากลัวจริงๆอะ ใจมันไม่สงบเลยล่ะ มันระแวงไปหมด ไม่รู้ว่าจะเจอหน้ากันวันไหน ฉันกลัวว่าสักวันเขาจะมาหาฉันที่รีสอร์ท พริมายอมรับออกมาตามตรง สองแขนโอบกอดบุตรชายในเป้อุ้มเด็กไว้อย่างหวงแหน วันนี้ฉันจะไปแจ้งตำรวจให้มาจับมัน ส่วนแกก็โทรบอกทนายความของแกด้วย ว่าถูกมันตามมารังควานถึงที่นี่ เรามีรูปมีหลักฐานอะไรพร้อม และไม่ใช่แค่วันเดียวด้วย มันมาดักรอแกหลายวันแล้ว แบบเนี้ยเข้าข่ายคุกคามชัดๆ พริมาพยักหน้าหงึกงักอย่างเห็นด้วย ได้ เดี๋ยวฉันจะโทร แต่ถ้าแจ้งตำรวจแล้วจะได้ผลเหรอ ตำรวจเขาไม่ได้มาเฝ้าพวกเราตลอดทั้งวันนี่นา แต่อย่างน้อยมันก็ไม่กล้ามาเข้าใกล้แกมากเกินไปไง ถ้ามันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนั่นจริง มันคงไม่รามือง่ายๆแน่ มันต้องหาทางเอาของจากแกให้ได้ ก่อนที่ศาลจะมีคำสั่งหย่าออกมาแล้ว ให้แบ่งทรัพย์สิน อาริสาพูดจบ โทรศัพท์ก็มีสายเรียกเข้า เมื่อหยิบออกจากกระเป๋ามาดู เห็นว่าเป็นนายหน้าที่ขายคอนโดมิเนียมให้ จึงรีบกดรับสายทันที เพราะน่าจะมีข่าวดีแน่ๆ